ขยับมาใกล้กันหน่อยได้ไหม
มันใจมันโห
อยู่ไกลเกินมันเหงา
มันตื่นเต้นมากเลยเมื่อกี้
มา
โอ้ my god
โอ้
โอ้
เฮ้ย ตุบๆเลย ตุ๊บตุ๊บตุ๊บหมายถึงหัวหัวใจเต้นแรงเหรอ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนโชว์แรกของพวกเรา
ดีไหม
ชอบไหม โอ้
ถือว่าได้เข้าไปใกล้ในหลาย ๆ โซนเลยนะเมื่อกี้
ใช่
ใครจะรู้ว่าตัวพวกเราบนนั้นเนี่ย มีความสั่นข้างใน
จริง
แต่เป็นสั่นที่
สั่นอยู่เหรอเมื่อกี้
นะ
สั่นอยู่เหรอ
คืออะไรอ่ะ
ใจสั่นไง
อ๋อ
หมายถึงว่ามันมันเป็นครั้งแรกของพวกเราที่ที่ได้มารวมตัวกันที่ Impact ไง
ใช่ใช่
อ่า
แม่นแม่น
ใช่ครับผมคือจริงๆก็มีเรื่องอยากพูดนิดนึง คือจริงๆอันนี้เป็นแบบว่า Impact ครั้งแรกเลยของเติ้ลเองใช่ครับผม
อย่าพึ่ง เดี๋ยวพาไป
ตอนแรกยังไม่ได้อะไรนะโอ้โหเนี่ยใช่ฮะก็ก็ก็เป็น Impact ครั้งแรกก็จริงๆรู้สึกตื่นเต้นมากๆแล้วก็กดดันมากๆเหมือนเช่นกันครับแล้วก็ ก็เชื่อเหมือนกัน เออนิดเออกินเลย กินเลย ครับผมก็
ครับ
ก็เชื่อเหมือนกันว่าเป็นแบบครั้งแรกที่เป็นคอนเสิร์ตหลักของพวกเราจริงๆครั้งแรกที่ Impact เหมือนกันครับผมก็
โอ้ทุกคนอยู่กันตรงนี้กันแบบเต็มแน่นเอียดเป็นแบบ
จริง
เป็นความฝัน ที่ ที่มันเกิดขึ้นจริงแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับขอบคุณทุกคนครับ อยู่กันมาตั้งแต่เรือนพ่อครูจนตอนนี้มาอยู่กันที่ Impact แล้วนะครับ
ครับ
ครับก็ น้ำปิงอยากจะเล่าหนึ่งอย่างก่อนที่ว่าเราจะได้เข้าไปสู่แบบ
เนี่ย
โลกของแบบ เขมจิรา The Golden Time Concert นะครับคือคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยหลายคนอาจจะมีความคาดหวังหรือเปล่าว่าจะมีการเล่าเรื่องของแบบเขมจิราแบบว่าในซีรีส์แต่สำหรับพวกเราแล้วเนี่ย
ดีอะ spoil โชว์ไหมผม spoil โชว์ดีกว่า
มีเรื่องให้พูดเยอะแยะ
spoil โชว์ว่าแบบว่าเออวันนี้แบบเราจะเจออะไรบ้าง
เฮ้ย เอาเลย
แบบว่ามีแบบเราอาจจะแบบ เห็นเราในแบบหลาย ๆ มิติ
เออ
อาจจะแบบอาจจะเห็นผมในอีก universe หนึ่งหรืออาจจะอยู่ดีเดี๋ยวเจตนาออกมาแทนผมอย่างเงี้ย
ว้า
เจตนาอาจจะออกมาร้องเพลงก็ได้ อึ้งไปเลย ทุกคนอึ้งเลย
นั่นแหละฮะแต่ก่อนที่เราจะไปเจอเจตนาเนี่ย ขอเวลานิดนึงแล้วกัน ขอ ขอพูดถึงผู้ใหญ่ใจดีก่อนนะ
ตั้งแต่แบบว่า ตอนนั้นแบบเรายังไม่มีอะไรเลยแบบว่าแบบเขียนยังไม่ on เลยอะไรเงี้ยแบบขอบคุณที่แบบพี่ๆแบบทุกเจ้าเลยเชื่อเชื่อในตัวพวกเรานะครับผม ขอบคุณครับ
ครับผมก็ค่ำคืนนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนใช้เวลาให้สนุกกับพวกเราให้เต็มที่เลยนะครับผม ครับ
ก็ ฝากทุกคน ร้องเพลงกับพวกเราไปได้เต้นตามได้ครับก็ส่งเสียงมาพวกเราได้เยอะๆเลยนะครับ สัญญาไหมครับ ใครมีมงมีแท่งไฟอะไรก็ยกขึ้นมาได้นะครับ
สวยมาก
อุ้ยสวยมาก
ว้าว
ไอ้เต้าขอแอบไปดูใกล้ๆได้ไหมอ่ะ
จริงๆขอดูหน่อยนะ
โอ้โห คืออยากพูดเรื่องหนึ่งได้ไหม
อะไรอ่ะ
คือเห็นแฟชั่นคนที่มาคอนเสิร์ตเนี้ย ทำไมเขา taste ดีขนาดเนี้ย
จริงจริง
เอาจริงขึ้นมาอยู่บนเวทีได้เลยนะ รันก่อนได้เลย
คือเรายังต้องมีสไตลิสต์
ใช่
คือเขาทำกันเองนะ แล้วสวยด้วยนะ
สวยจริงสวยจริง
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีหนึ่งเรื่องที่อยากจะบอก
อะไรสิ
ครับ
คืออย่างที่คุณบอกว่าคุณอาจจะมีดาวดวงอื่นให้ค้นหา
อ่าฮะ
ว้าว
เราเคย เอ้ย เราเลยจะเอ้ยว้าวเอ้ย
ไง
เราเลยจะส่งคุณสองคน
ผมไม่ไป
เอ้า งั้นก็อยู่โชว์ด้วยกันนี่แหละ
ไปไป
เดี๋ยวเราจะให้พี่เติ้ลนะครับกับ First One เนี่ยได้ไปเตรียมตัวแบบ ของขวัญพิเศษบางอย่างที่เตรียมมามอบให้ชาวเขมจิรา เอาแบบดีๆเลยนะ เอาแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
ผมว่าทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอน ไม่คิดต้อง
ผมจะรอดู
ครับผมก็เอาเพลงนี้ให้
เย้
ได้ยินไหมทุกคนได้ยินไหม
บ๊ายบาย
มันขาดขาดมันขาด